สวัสดีค่ะ VOA ภาคภาษาไทยเสนอรายงานข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตัน ออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงนะคะ ประจำวันพุธที่ 5 มิถุนายน 2567 ตามเวลาประเทศไทยนะคะ ซึ่งวันนี้มีดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณร่วมด้วยคุณรัฐพลอ่อนสนิทร่วมดำเนินรายการค่ะสำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะ ผู้นำสหรัฐเผยเนทันยาฮูอาจดึงสงครามกาซายืดเยื้อเพื่อเป้าหมายการเมือง ผลนับคะแนนชี้พรรคพันธมิตรโมดีชนะเลือกตั้งแต่ได้ที่นั่งลดลง เมียนมากวาดจับผู้ค้าทองอสังหาและอัตราแลกเปลี่ยนหวังรักษาค่าเงินจ๊าด และไบเดนประกาศปิดรับผู้ลี้ภัยจากเม็กซิโกหากเข้าประเทศเกินเป้า ส่วนเสริมข่าววันนี้ฟังเสียงชาวอเมริกันฝั่งรีพับลิกันเมื่อทรัมป์ถูกตัดสินว่ามีความผิดในคดีเงินค่าปิดปากก่อนส่งท้ายกันวันนี้นะคะ ลูกชายสสอเมริกันโฟโต้บอมระหว่างคุณพ่อขึ้นกล่าวในสภา จะเป็นอย่างไรรอติดตามได้ในข่าวสดสายตรงจาก VOA สดจากกรุงวอชิงตันค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะยังคงต้อง ติดตามวิกฤตในตะวันออกกลาง แต่ว่าเราเริ่มได้เห็นสัญญาณของทางฝั่งสหรัฐออกมาชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะคุณรัฐพล
ครับประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐนะครับก็ได้ออกโรงวิจารณ์การทำสงครามกับกลุ่มฮามาสโดยอิสราเอลในกาซานะครับ ผู้นำสหรัฐบอกว่ามีเหตุผลบางอย่างนะครับและเหตุผลทุกอย่างที่เชื่อว่านายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูแห่งอิสราเอลนั้นดึงสงครามกาซาให้ยืดเยื้อเพื่อปกป้องผลประโยชน์ทางการเมืองของตนเองในการสัมภาษณ์กับนิตยสารไทม์นะครับ การสัมภาษณ์นี้เผยแพร่เมื่อวันอังคารและไบเดนถูกถามนะครับว่าเขาเชื่อหรือไม่ว่าเนทันยาฮูกำลังทำสงครามยืดเยื้อเพื่อเป้าหมายทางการเมือง ผู้นำสหรัฐตอบนะครับว่ามีเหตุผลทุกอย่างที่ทุกคนจะดึงสู่ข้อสรุปนั้นได้ ไบเดนรับทราบว่าตนและเนทันยาฮูนั้นมีความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดขึ้นหลังจากยอดผู้เสียชีวิตในกาซาทะลุ 36,000 รายซึ่งเป็นตัวเลขที่รวมทั้งผู้บริสุทธิ์และนักรบติดอาวุธรวมทั้งแผนการหลังสงครามกาซาสิ้นสุดลงโดยกล่าวด้วยว่าสิ่งที่ผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งกับเนทันยาฮูคือจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากสงครามนี้สิ้นสุดแล้วมันจะกลับสู่อะไรกองทัพอิสราเอลจะกลับเข้าไปอีกหรือไม่ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับไบเดนประกาศข้อเสนอของฝั่งอิสราเอลในการหยุดยิงในกาซาและเรียกร้องให้นานาชาตินั้นออกโรงสนับสนุนขณะที่เนทันยาฮูสงวนท่าทีในข้อตกลงนี้เช่นเดียวกับกลุ่มฮามาสที่ยังไม่ตอบรับข้อเสนอดังกล่าวนะครับชะตากรรมของข้อตกลงหยุดยิงรอบใหม่ในกาซาเป็นเวลา 6 สัปดาห์รวมถึงการปล่อยตัวและแลกเปลี่ยนตัวประกันและเพิ่มความช่วยเหลือเข้าไปในกาซาตอนนี้ยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนในวันอังคารจากที่สหรัฐระบุในวันอาทิตย์ว่ากลุ่มฮามาสจะรับข้อเสนอนี้ก่อนและอิสราเอลจะรับข้อเสนอตามมาเช่นเดียวกับกลุ่ม G7 เรียกร้องให้ฮามาสรับข้อเสนอเช่นกันนะครับ โดยโอซามาฮัมดันเจ้าหน้าที่ของกลุ่มฮามาสแถลงข่าวผ่านสถานีโทรทัศน์เมื่อวันอังคารว่าเราไม่อาจจะเห็นชอบกับข้อตกลงที่ไม่ให้คำมั่นรับรองและทำให้แน่ใจว่าจะมีการหยุดยิงถาวรมีการถอนทหารทั้งหมดออกจากกาซาและการแลกเปลี่ยนตัวประกันจริงเกิดขึ้นตามมาหลังจากที่ก่อนหน้านี้กลุ่มฮามาสระบุว่ามีมุมมองเชิงบวกต่อข้อตกลงนี้นะครับ ชายผู้นี้กล่าวเสริมนะครับว่าอิสราเอลนั้นต้องการเพียงแค่เฟสเดียวที่นำตัวประกันกลับไปทั้งหมดและกลับมารุกรานและก่อสงครามกับเรา เราได้ขอให้ตัวกลางเจรจาระบุจุดยืนที่ชัดเจนของอิสราเอลในการหยุดยิงถาวรและถอนทหารทั้งหมด สงครามอิสราเอลฮามาสเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ฮามาสเปิดฉากโจมตีอิสราเอลอย่างไม่ทันตั้งตัวฆ่าชีวิต 1,200 คนและจับกุม 250 คนเป็นตัวประกันอ้างอิงข้อมูลจากอิสราเอลขณะที่กระทรวงสาธารณสุขกาซาเปิดเผยว่าการโจมตีโต้กลับของอิสราเอลนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 36,400 คนในกาซาครับ
ค่ะขยับมาที่การเมืองในอินเดียกันบ้างนะคะเพราะว่านายกรัฐมนตรีอินเดียนเรนทราโมดีและพรรคพันธมิตรก็อาจจะได้ที่นั่งลดลงไปนะคะในการเลือกตั้งทั่วประเทศหลังจากที่มีการประกาศผลการนับคะแนนออกมาในวันอังคารตามเวลาท้องถิ่นค่ะแม้ว่าจะยังคงเป็นผู้ชนะการเลือกตั้งและได้บริหารประเทศต่อไปในสมัยที่3ก็ตามทีค่ะ โดยก่อนหน้านี้พรรคภารตียชนตาหรือ BJP ของนายกโมดีได้รับการคาดหมายนะคะว่าจะชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลายค่ะแต่ว่าผลนับคะแนนล่าสุดนั้นชี้ว่าพรรครัฐบาลนี้อาจจะได้ที่นั่งส่วนใหญ่ในรัฐสภาน้อยลงและทำให้พรรค BJP ต้องหันไปพึ่งพาพรรคพันธมิตรอื่นๆมากขึ้นในการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่นะคะโดยผลการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะถือเป็นความถดถอยอย่างน่าประหลาดใจของนายกโมดีที่ปกครองอินเดียมานานนับ10ปีและได้รับความนิยมอย่างสูงในหมู่ประชาชนนะคะและกำลังจะกลายเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่2ที่อยู่ในตำแหน่งได้ถึง3สมัยนับตั้งแต่อินเดียได้รับอิสรภาพจากอังกฤษต่อจากยาวาฮาลาลเนรูค่ะเมื่อปี 2014 พรรค BJP ซึ่งเป็นพรรคแนวทางชาตินิยมฮินดูชนะเลือกตั้งอย่างถล่มทลายจนสามารถจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้ซึ่งถือเป็นการสิ้นสุดยุคสมัยแห่งความไร้เสถียรภาพของรัฐบาลผสมและยังสามารถคว้าชัยได้ในการเลือกตั้งเมื่อปี 2019 ด้วยนะคะพรรคพันธมิตรร่วมรัฐบาลที่รวมตัวกันภายใต้ชื่อพันธมิตรประชาธิปไตยแห่งชาติหรือ NDA ได้รับการคาดหมายว่าจะคว้าที่นั่งได้ถึง 2 ใน 3 ในการเลือกตั้งครั้งนี้ เพิ่มจาก 303 ที่นั่งเมื่อปี 2019 ค่ะ ผลนับคะแนนชี้ว่า NDA อาจได้จำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 290 คนจากทั้งหมด 543 คนนะคะ ในส่วนของพรรค BJP เองคาดว่าจะได้ที่นั่งราว 240 ที่นั่งค่ะ ซึ่งไม่ถึง 272 ที่นั่งที่เป็นเป้าหมายในการครองเสียงส่วนใหญ่ในรัฐสภาได้เพียงพรรคเดียวค่ะคุณรัฐพล
ครับอย่างไรก็ตามนะครับโฆษกพรรค BJP ยืนยันว่าพันธมิตร NDA จะเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลสมัยที่ 3 และโมดีจะปฏิญาณตนเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยที่ 3 ส่วนพรรคคองเกรสก็จะเป็นฝ่ายค้านสมัยที่ 3 เช่นกันนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับพรรคพันธมิตรฝ่ายค้านที่มีตัวย่อว่า INDIA หรือว่าอินเดียนะครับนำโดยพรรคคองเกรสของราหูคันธีก็สามารถที่จะทำผลงานได้ดีกว่าที่คาดไว้และเชื่อว่าจะได้ที่นั่งราว 220 ที่นั่งเพิ่มเกือบ 2 เท่านะครับจากการเลือกตั้งปี 2019 ราหุลคันธีกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าประชาชนแสดงความต้องการออกมาอย่างชัดแจ้งแล้วไม่ต้องการให้โมดีและอมิตชาซึ่งเป็นรัฐมนตรีกิจการภายในของอินเดียมีส่วนในการบริหารประเทศอีกต่อไปพร้อมทั้งยืนยันว่าจะมีการประชุมภายในพรรคพันธมิตรฝ่ายค้านว่าจะมีการจัดตั้งรัฐบาลมาแข่งกับกลุ่มพันธมิตร NDA หรือไม่นะครับ หลังมีข่าวพรรค BJP อาจได้ที่นั่งลดลงตลาดหุ้นอินเดียปรับตัวลดลงทันทีเนื่องจากความกังวลว่าอาจจะเกิดความไม่มั่นคงทางการเมืองของอินเดียโดยนักลงทุนต่างมองว่าการที่โมดีดำรงตำแหน่งเป็นสมัยที่ 3 น่าจะเป็นผลดีต่อเศรษฐกิจอินเดียนะครับด้านเคนเปงหัวหน้าฝ่ายยุทธศาสตร์การลงทุนในเอเชียของสถาบันการเงิน Citi Global Wealth ในสิงคโปร์กล่าวว่าคำถามที่สำคัญคือหาก BJP ไม่สามารถรักษาอำนาจการเมืองเป็นพรรคเดียวที่ได้เสียงส่วนใหญ่ในสภาได้บรรดาพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆจะสามารถช่วยการนำพาพัฒนาเศรษฐกิจโดยเฉพาะโครงการสาธารณูปโภคพื้นฐานมาสู่ประเทศได้หรือไม่นะครับด้านนิเรศ สุรานาประธานเจ้าหน้าที่การลงทุนของกองทุน Mirae Asset Mutual Fund ให้ความเห็นว่าตลาดการเงินกำลังตอบสนองเกินความจริงเนื่องจากความประหลาดใจต่อผลการเลือกตั้งแต่เมื่อมองในภาพรวมแล้วนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลชุดใหม่ภายใต้การนำของโมดีก็จะยังมีแนวโน้มเหมือนเดิมต่อไปนะครับการเลือกตั้งของอินเดียครั้งนี้มีผู้ออกมาใช้เสียงมากถึง 642 ล้านคนนะครับหรือประมาณ 66% ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดถือเป็นการเลือกตั้งขนาดใหญ่ที่สุดของโลกและใช้เวลายาวนานถึง 6 สัปดาห์ด้วยกันครับ
เป็นการเลือกตั้งครั้งใหญ่จริงๆที่ทั่วโลกก็จับตานะคะไม่เพียงแต่ในฝากฝั่งของการเลือกตั้งสหรัฐที่จะเกิดขึ้นในปลายปีนี้ซึ่งเราก็จะมีรายงานมาฝากกันในวันนี้ในช่วงต่อไปด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้เราต้องกลับไปที่กัมพูชากันก่อนเพราะว่ารัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐลอยออสตินพบปะกับผู้นำกัมพูชาเมื่อวันอังคารนะคะในการหารือเรื่องการฟื้นแผนการซ้อมรบร่วมกันระหว่างสองประเทศท่ามกลางความกังวลเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของจีนกับกลุ่มประเทศในอาเซียนนะคะโดยรัฐมนตรีออสตินโพสต์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์
ครับ
X ค่ะว่าเรามีการหารือที่มีสาระสำคัญเกี่ยวกับหนทางในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ด้านกลาโหมระหว่างสหรัฐและกัมพูชาและผมตั้งตารอคอยที่จะมีการหารือเพิ่มเติมกันอีก ด้านโฆษกกระทรวงกลาโหมพลตรีแพทริกไรเดอร์กล่าวว่าการหารือระหว่างรัฐมนตรีออสตินและผู้นำกัมพูชานั้นครอบคลุมเรื่องการฟื้นแผนการฝึกทหารในด้านความช่วยเหลือด้านภัยพิบัติเจ้าที่รักษาสันติภาพแห่งสหประชาชาติเช่นเดียวกับการลดพื้นที่อันตรายจากทุ่นระเบิดรวมถึงการเก็บกู้ระเบิดด้วยค่ะนอกจากนี้รัฐมนตรีออสตินยังได้หารือนอกรอบกับนายกรัฐมนตรีกัมพูชาฮุนมาเนตและฮุนเซนอดีตผู้นำที่ปัจจุบันนั่งในตำแหน่งประธานวุฒิสภากัมพูชาและรัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชาเตียไซฮานะคะทั้งนี้มีทิศทางในเชิงบวกค่ะว่ากัมพูชาในยุคการบริหารของฮุนมาเนตที่เข้ามาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อปีที่แล้วต่อจากฮุนเซนผู้เป็นบิดานั้นจะมีแนวทางที่สอดคล้องกับรัฐบาลกรุงวอชิงตันมากกว่าขณะที่ฮุนเซนนั้นให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์อันใกล้ชิดกับจีนค่ะเมื่อเดือนที่แล้วจีนและกัมพูชาซ้อมรบประจำปี Golden Dragon ร่วมกันเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือด้านการทหารและกระชับความร่วมมือระหว่างกองทัพของทั้งสองชาติขณะที่รัฐบาลกัมพูชาได้ยกเลิกการซ้อมรบ Angkor Sentinel ร่วมกับสหรัฐไปเมื่อปี 2017 นะคะที่ผ่านมาจีนได้เข้ามามีบทบาทช่วยเหลือด้านเงินทุนให้กับกัมพูชาสำหรับการจัดหาอาวุธทางการทหารและความช่วยเหลือด้านการยกระดับฐานทัพใหม่อย่างเช่นฐานทัพเรือเรียมทางชายฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของกัมพูชานะคะซึ่งบรรดานักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงสหรัฐและนานาชาติก็แสดงความกังวลเกี่ยวกับความเกี่ยวข้องกับจีนกับฐานทัพเรือดังกล่าวและได้เตือนว่าจีนอาจใช้เป็นพิกัดเทียบท่าของทัพเรือกรุงปักกิ่งได้โดยตอนนี้ค่ะมีเรือรบจีน2ลำที่เทียบท่าบริเวณฐานทัพเรือกัมพูชาตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วซึ่งทางรัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชาก็กล่าวเมื่อเดือนที่แล้วค่ะว่าการมีอยู่ของเรือจีนเป็นเวลา5เดือนที่ผ่านมานั้นไม่ได้บ่งชี้ว่าจะเป็นการประจำการโดยถาวรของทางกองทัพจีนแต่อย่างใดค่ะคุณรัฐพลคะ
ครับการทหารที่คึกคักในภูมิภาคนี้นะครับก็ทำให้บางประเทศนั้นมองถึงกำลังพลของตนเองคุณผู้ชม
ค่ะ
ออสเตรเลียนั้นเตรียมอนุญาตให้ชาวต่างชาตินะครับที่อาศัยอยู่ในออสเตรเลียอย่างถูกต้องตามกฎหมายนั้นสามารถสมัครเป็นทหารในกองทัพออสเตรเลียได้ครับเพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนกำลังพล จากการเปิดเผยของรัฐบาลออสเตรเลียในวันอังคารนะครับรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมออสเตรเลียริชาร์ด มาเลสกล่าวว่าเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีนี้ทางกองทัพออสเตรเลียจะผ่อนคลายคุณสมบัติของผู้ที่สามารถสมัครเป็นทหารโดยจะอนุญาตให้ผู้ที่อาศัยอยู่ถาวรในออสเตรเลียมานานกว่า 12 เดือนสามารถสมัครเป็นทหารได้โดยเฉพาะพลเมืองของชาวอังกฤษแคนาดานิวซีแลนด์และสหรัฐนะครับรัฐบาลกรุงแคนเบราเพิ่มงบประมาณด้านการทหารอย่างมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเพื่อปกป้องน่านฟ้าและชายฝั่งที่มีความยาวกว่า 25,000 กิโลเมตรรวมถึงซื้อฝูงเรือดำน้ำเครื่องบินรบไอพ่นและยานพาหนะทางทหารอื่นๆ อย่างไรก็ตามนะครับออสเตรเลียกลับขาดบุคลากรในกองทัพที่จะมาปฏิบัติงานร่วมกับยุทโธปกรณ์เหล่านั้นรวมทั้งทหารที่จะมารองรับการขยายขนาดของกองทัพในอนาคตท่ามกลางจำนวนประชากรของประเทศที่มีเพียง 26 ล้านคน สถาบัน นโยบายเชิงยุทธศาสตร์ของออสเตรเลียระบุนะครับว่าปัจจุบันกองทัพออสเตรเลียนั้นมีบุคลากรราว 90,000 คนซึ่งรวมถึงทหารกองหนุนถ้าเทียบกับกองทัพจีนแล้วจีนนั้นมีบุคลากรในกองทัพ 2 ล้านคนครับ
เป็นตัวเลขที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะคะสำหรับกองทัพของ2ประเทศค่ะคุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก
ครับ
VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันนะคะเข้าไปติดตามอ่านรายงานของเรากันได้อีกครั้งทางเว็บไซต์ voathai.com ค่ะและติดตามเราผ่านทางช่องทางที่หลากหลายมากขึ้นนะคะทั้ง Facebook Instagram X นะคะและ YouTube นะคะเราก็ออกอากาศสดกันทาง Facebook แล้วก็ YouTube กันอยู่ในขณะนี้และเรามี Spotify ให้ได้ติดตามกันด้วยค่ะ มาเช็คสภาพตลาดหุ้นสหรัฐกันบ้างนะคะวันนี้ปิดตัวแบบเขียวยกแผงนะคุณรัตพล
ครับ
สวนทางกับสีเสื้อของเราทั้งสองเลยคือดาวโจนส์นะคะบวก140จุดปิดที่ 38,711 จุดค่ะ S&P บวก7จุดที่ 5,291 จุด NASDAQ บวก28จุดนะคะที่ 16,857 จุดราคาทองคำลบ 0.94% ที่ 2,347 ดอลลาร์ถ้วนส่วนค่าเงินบาทวันนี้ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ1ดอลลาร์แลกได้36บาทกับอีก60สตางค์ค่ะ
ครับมีข่าวจากเมียนมานะฮะนานๆทีจะมีข่าวด้านเศรษฐกิจจากเมียนมาปกติจะเป็นการเมืองกับกองทัพนะครับ
ค่ะ ค่ะ
รัฐบาลของเมียนมานั้นก็กำลังกวาดล้างบรรดาผู้ที่ซื้อขายทองคำและอัตราแลกเปลี่ยนนะครับโดย รวมถึงนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะครับ เพราะว่า ต้องการที่จะจับกุมคนเหล่านี้นะครับรวมแล้ว 35 รายช่วง 2 วันที่ผ่านมา
ค่ะ
ต้องการที่จะรักษาเสถียรภาพของเงินจาร์ดที่กำลังมีค่าตกลงอย่างรวดเร็วนะครับสื่อของทางการเมียนมารายงานว่าผู้ที่ถูกจับกุมนั้นรวมถึงพลเมืองลาวชาวเมียนมา 5 คนที่ถูกกล่าวหาว่าขายห้องในคอนโดมิเนียมอย่างผิดกฎหมายในประเทศไทยนะครับนอกจากนั้นมี 14 คนถูกจับกุมในข้อหาทำให้ค่าเงินระหว่างประเทศนั้นปั่นป่วนและอีก 21 คนถูกจับกุมในข้อหาทำให้ราคาทองคำไม่มีเสถียรภาพตามรายงานของสื่อเมียนมานะครับค่าเงินจาร์ดนั้นร่วงลงแตะระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยซื้อขายที่ 4,500 จาร์ดต่อ 1 ดอลลาร์ในตลาดมืดอ้างอิงจากบริษัทแลกเปลี่ยนค่าเงิน 5 แห่ง ซึ่งตามปกติแล้วนะครับค่าเงินจาร์ดในตลาดมืดนั้นจะสูงกว่าค่าเงินจาร์ดในธนาคารกลางเมียนมาที่กำหนดไว้ 2,100 จาร์ดต่อ 1 ดอลลาร์ในปัจจุบันก็คือหมายความว่าอ่อนค่ากว่านะครับ กับค่าเงินที่เทียบกับธนาคารกลางสื่อ
ค่ะ
Global New Light of Myanmar รายงานข่าวการจับกุมในวันอังคารพร้อมระบุว่ารัฐบาลกำลังเดินหน้าทำงานเพื่อรักษาเสถียรภาพของประเทศและดำรงไว้ซึ่งกฎหมายต่างๆและองค์กรด้านความมั่นคงได้ใช้มาตรการต่อบรรดานักธุรกิจที่เชื่อว่ามีส่วนชะลอการพัฒนาเศรษฐกิจของชาติคุณผู้ชม เศรษฐกิจของเมียนมาที่เปราะบางมานานหลายทศวรรษยิ่งย่ำแย่ลงหลังเกิดรัฐประหารเมื่อปี 2021 ชาวต่างชาตินั้นทยอยถอนเงินลงทุนเนื่องจากมาตรการลงโทษจากชาติตะวันตกต่อเมียนมานะครับ อัตราความยากจนของประชากร 55 ล้านคนในเมียนมานั้นเพิ่มขึ้นเกือบ 2 เท่าจากระดับ 24.8% เมื่อปี 2017 มาเป็น 49.7% เมื่อปีที่แล้วอ้างอิงรายงานของโครงการพัฒนาของสหประชาชาตินะครับรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือว่า NUG ซึ่งเป็นรัฐบาลเงาของเมียนมาที่ประกอบด้วยฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลทหารและอดีตนักการเมืองที่ถูกกองทัพรัฐประหารโค่นล้มอำนาจนั้นเปิดเผยว่ารัฐบาลทหารเมียนมาปัจจุบันได้พิมพ์ธนบัตรออกมามากมายนับตั้งแต่ยึดอำนาจและได้ใช้จ่ายเงินด้านการทหารอย่างมหาศาลซึ่งยิ่งสุมปัญหาเศรษฐกิจให้แก่เมียนมามากขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามนะครับโฆษกรัฐบาลเมียนมาไม่ได้ตอบกลับเมื่อทางรอยเตอร์ติดต่อไปเพื่อสอบถามเกี่ยวกับรายงานชิ้นนี้ครับ
ค่ะจากเมียนมานะคะกลับมาที่สหรัฐกันบ้างนะคะเพราะว่าทางประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐนั้นได้ประกาศลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหารเมื่อวันอังคารระงับการขอเข้าสหรัฐในฐานะผู้ลี้ภัยจากชายแดนเม็กซิโกค่ะถ้าหากปริมาณคนเข้าเมืองโดยเฉลี่ยในรอบ1สัปดาห์นั้นสูงแต่ระดับ 2,500 คนต่อวันและจะเปิดให้บริการอีกครั้งเมื่อจำนวนลดลงเหลือ 1,500 คนต่อวันตามรายงานของ AP นะคะคำสั่งฝ่ายบริหารฉบับนี้ถูกจับตามองว่าจะมีการประกาศมาหลายเดือนแล้วค่ะโดยเฉพาะในช่วงที่ข้อเสนอต่อรัฐสภาสหรัฐเรื่องการจัดการชายแดนถูกปฏิเสธโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งส่วนใหญ่สังกัดพรรครีพับลิกันตามคำสั่งของโดนัลด์ทรัมป์ผู้ที่คาดว่าจะเป็นตัวแทนพรรคในการชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีในปีนี้ค่ะคำสั่งที่เป็นอำนาจเฉพาะของประธานาธิบดีสหรัฐครั้งนี้ถือว่าเป็นการใช้อำนาจฝ่ายบริหารอย่างเด็ดขาดที่สุดของรัฐบาลชุดนี้ในการควบคุมจำนวนคนเข้าเมืองที่ชายแดนตอนใต้ซึ่งมุ่งหวังจะปลดชนวนทางการเมืองเรื่องปัญหาคนเข้าเมืองก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีในเดือนพฤศจิกายนนี้ซึ่งหากพิจารณาตามจำนวนเฉลี่ยที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะคะหมายความว่าคำสั่งของไบเดนนั้นจะมีผลทันทีเพราะจำนวนคนเข้าเมืองเฉลี่ยในปัจจุบันก็เกินเพดานที่ตั้งเอาไว้ข้างต้นอยู่แล้วคุณรัตพล
ครับ
โดยเมื่อคำสั่งมีผลบังคับใช้นะคะผู้ที่โยกย้ายถิ่นฐานที่มาถึงชายแดนสหรัฐแต่ว่าไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามีภัยอันตรายที่น่าเกรงกลัวต่อการกลับประเทศจะถูกนำตัวออกจากสหรัฐทันทีค่ะและหากกลับเข้ามาสหรัฐอีกจะถูกลงโทษทางอาญาหรือห้ามเข้าสหรัฐเป็นเวลา5ปี แต่ถ้าผู้โยกย้ายถิ่นฐานแจ้งว่าต้องการจะขอลี้ภัยหรือพิสูจน์ได้ว่ามีภัยอันตรายจากประเทศต้นทางนะคะก็จะถูกนำเข้าสู่ระบบการตรวจสอบการขอลี้ภัยในอเมริกาซึ่งจะมีการยกระดับมาตรฐานมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่และถ้าผ่านการตรวจสอบก็จะสามารถขอรับความคุ้มครองด้านมนุษยธรรมได้นะคะโดยเจ้าหน้าที่ระดับสูง4รายที่ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนโดยไม่เปิดเผยตัวตนบอกว่าคำสั่งของไบเดนมีขึ้นในช่วงที่จำนวนผู้ขอข้ามแดนค่อยๆลดลงนับตั้งแต่เดือนธันวาคมค่ะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงในรัฐบาลก็ยังบอกว่ามาตรการนี้จำเป็นเพราะจำนวนคนข้ามแดนยังคงสูงอยู่และเพิ่มขึ้นถ้าอากาศดีกว่าที่เป็นอยู่และ AP รายงานด้วยว่ายังคงมีคำถามอีกหลายประการนะคะในขั้นตอนการบังคับใช้ในแง่ของการปฏิบัติค่ะอย่างเช่นก่อนหน้านี้ไบเดนมีข้อตกลงกับเม็กซิโกว่าจะรับชาวคิวบาเฮตินิการากัวและเวเนซุเอลาที่สหรัฐไม่สามารถให้เข้าประเทศได้เดือนละ 30,000 คนแต่ภายใต้คำสั่งชุดใหม่ที่มีออกมายังไม่มีความชัดเจนเลยนะคะว่าประชาชนประเทศอื่นที่ถูกนำออกจากสหรัฐจะถูกส่งไปที่ไหนและเจ้าหน้าที่หลายคนก็ยอมรับด้วยว่าการนำคนออกจากอเมริกาอย่างรวดเร็วก็ยังคงมีข้อจำกัดอยู่เพราะว่าไม่มีงบประมาณที่เพียงพอและการกักตัวผู้ข้ามแดนที่มากันเป็นครอบครัวก็ยังคงมีเงื่อนไขทางกฎหมายมาเป็นปัจจัยนะคะแต่ว่าก็จะปฏิบัติตามแนวทางคำสั่งที่มีมาใหม่นะคะโดยคำสั่งของไบเดนที่มีออกมาก็เป็นไปตามอำนาจภายใต้มาตรา 212F ของกฎหมายคนเข้าเมืองและสัญชาติที่อนุญาตให้ประธานาธิบดีนั้นสามารถจำกัดจำนวนคนเข้าเมืองในกรณีที่พบว่าเป็นอันตรายต่อผลประโยชน์ของชาติแล้วเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอเมริกายืนยันว่าการใช้อำนาจครั้งนี้ต่างจากการตัดสินใจของโดนัลด์ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีที่เคยใช้คำสั่งเดียวกันห้ามพลเมืองจากประเทศมุสลิมเข้าประเทศเมื่อปี 2017 และลดจำนวนผู้ลี้ภัยในปี 2018 นะคะ เพราะว่าการใช้อำนาจของไบเดนอย่างยกเว้นผู้เข้าเมืองด้วยเหตุจำเป็นทางมนุษยธรรมหลายข้อ รวมถึงผู้ขอเข้ากระบวนการตามระบบที่ภาครัฐกำหนดไว้นะคะ โดยครั้งสุดท้ายที่จำนวนผู้เข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายจากเม็กซิโกต่ำกว่า 2,500 คนต่อวัน คือช่วงเดือนมกราคมปี 2021 ซึ่งเป็นช่วงที่ไบเดนรับตำแหน่งผู้นำสูงสุดนะคะสำหรับตัวเลขเฉลี่ยขาเข้า 1,500 คนต่อวันครั้งสุดท้ายนั้นเกิดขึ้นเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2020 ซึ่งตอนนั้นก็คือเป็นช่วงที่โควิดระบาดหนักที่สุดค่ะ คุณรัตพลคะ
ครับ
มาที่ เรื่องการเมืองอเมริกันอีกเช่นเคยนะคะ แต่ว่าอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กลับมาลงสนามหาเสียงเป็นประธานาธิบดีอีกครั้งในสัปดาห์นี้ หลังจากที่เขาถูกตัดสินไปนะคะว่ามีความผิดในคดีเงินค่าปิดปาก ถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเมืองอเมริกันค่ะที่แคนดิเดตจากพรรคการเมืองหลักนั้นเป็นผู้ต้องคดีที่มีโทษหนัก ติดตามรายงานของผู้สื่อข่าวสกอตต์สเติร์นนะคะ ซึ่งคุณรัตพลอ่อนสนิทนำมาถ่ายทอดค่ะ
ครับ1วันนะครับหลังจากที่ศาลที่นิวยอร์กมีคำตัดสินเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าทรัมป์นั้นมีความผิดในคดีเงินปิดปากที่บริเวณด้านนอกของตึกทรัมป์ทาวเวอร์ในนิวยอร์กนะครับผู้สนับสนุนทรัมป์ก็ยังคงส่งเสียงเชียร์อดีตประธานาธิบดีผู้นี้อยู่ครับ และที่ย่านเชลซีในแมนฮัตตันนิโคลัส วอร์เนอร์หนึ่งในผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกล่าวว่าคำตัดสินว่าทรัมป์นั้นมีความผิดเป็นสิ่งที่เลวร้ายและประเทศนี้ต้องการทรัมป์ให้มาบริหารเป็นสมัยที่2
We had nothing like we have going on now with the war and everything else, or the freaking, the economy and inflation. So
วอร์เนอร์บอกนะครับว่าเมื่อตอนที่เขาอยู่ใน ตำแหน่งเป็นเวลา
like him to come back so he can just take care of business.
4 ปีเราไม่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้
Businessman, gotta go.
ทั้งสงครามและอะไรอื่นๆทั้งเศรษฐกิจและเงินเฟ้อดังนั้นผมจึงอยากให้เขากลับมาดูแลสิ่งต่างๆอย่างนักธุรกิจนะครับ และในรัฐแมริแลนด์อาคาดี ลาปิดุสผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอีกรายหนึ่งกล่าวว่าที่ทรัมป์พูดว่าเกิดการโกงในคดีนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อพรรครีพับลิกันและต่อประเทศครับ
There is nothing until this party dumps Donald Trump, says we believe in elections, we believe in the courts, we believe in juries who hand down verdicts because they are fellow Americans.
เขาบอกว่ามันไม่ เกิด อะไรขึ้นเลยจนกว่าพรรคจะไม่เอา ทรัมป์อีกต่อไป
Until the party wholesale
เราเชื่อในการเลือกตั้ง เราเชื่อในระบบศาลเราเชื่อในลูกขุนที่มีคำตัดสินออกมาเพราะเราเป็นชาวอเมริกันผมจะไม่โหวตให้พรรครีพับลิกันอีกแล้วจนกว่าพรรคจะโอบรับค่านิยมอเมริกันทั้งหมดอย่างที่ผมคิดลาปิดุสกล่าวนะครับ
espouses American
สำหรับมาร์เกรต บาร์นส์เธอบอกว่าแม้ทรัมป์จะถูกตัดสินว่ามีความผิดแต่เธอเชื่อในสิ่งที่เขาพูดมากกว่าโจไบเดน
Biden just strikes me as being fake, and he's just fake sentimentality, just telling stories as if he's this nice
ครับเธอบอกว่า
man when
ไบเดนสำหรับฉันแล้วเขาเป็นคนไม่จริงใจเขาแค่เล่าเรื่องต่างๆออกมาอย่างกับว่าเป็นชายสูงอายุใจดีคุณนึกภาพออกไหมมันดูประดิษฐ์ฉันไม่เชื่อเขาหรอก
it's just artificial.
ในรัฐโคโลราโดนะครับ voter อีกคนหนึ่งที่ชื่อลูดาโกลอตนิกกล่าวว่าสมควรแล้วที่จะมีการตัดสินว่าทรัมป์นั้นกระทำผิด เธอหวังด้วยว่ามันจะส่งผลเสียต่อการหาเสียงของทรัมป์
The way that he speaks about women, the way that he treats other countries, the way that he talks about illegal immigrants,
ครับเธอ แสดงความไม่พอใจและไม่เห็นด้วยต่อกรณีที่ทรัมป์มักจะพูดถึงผู้หญิงในทางที่เธอไม่ชอบนะครับ
and being married to an immigrant also. So it's
รวมถึงวิธีปฏิบัติต่อประเทศอื่นๆ
had what he's had coming along.
และปฏิบัติต่อผู้เข้าเมืองผิดกฎหมายทั้งที่เขานั้นแต่งงานกับชาวต่างด้าวนะครับ แต่คีธเดตันในรัฐเนวาดาบอกว่าเขาตัดสินใจแล้วว่าจะโหวตใครไม่ว่าจะมีคำตัดสินของศาลออกมาอย่างไรก็ตามนะครับ
Still voting for Donald Trump. I think this whole thing has been a mockery. I'm embarrassed for our country.
เขาบอกว่า ผมจะยังคง
I wouldn't have him over for a beer
โหวตให้ทรัมป์ผม ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องโจ๊กนะครับ
or go to the pub right now. But
และ ในรัฐเพนซิลเวเนียซึ่งต้องลุ้นหนักว่าใครจะชนะในรัฐนี้
that's not what it's about.
ผู้มีสิทธิ์อย่างเจฟฟรีย์เนสบิตบอกว่าคำตัดสินเมื่อสัปดาห์ที่แล้วน่าจะทำให้ทรัมป์มีผู้สนับสนุนมากขึ้น
And his movement at the polls. I think that there's a good possibility that this
ทั้งนี้ ผู้มีสิทธิ์เลือก ตั้งและลงทะเบียนสังกัดพรรครีพั
verdict may motivate
บลิกัน
his movement
90% กล่าวว่าจะยังคงสนับสนุนทรัมป์ตามผลสำรวจของ
to come out and vote more
Reuters Ipsos
aggressively, act more aggressively.
ส่วน 10% ที่เหลือของชาวรีพับลิกันมีแนวโน้มน้อยลงที่จะโหวตให้ทรัมป์ซึ่งอาจจะมีผลต่อการเลือกตั้งที่ทั้งทรัมป์และไบเดนต้องการรักษาฐานเสียงเดิมของพวกตนและต้องการชนะใจ voter ที่ลงทะเบียนเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอิสระครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณรัตพลค่ะสำหรับบทวิเคราะห์สำหรับการสอบถามความเห็นของชาวอเมริกันที่เลือกพรรคที่สังกัดพรรครีพับลิกันนะคะคุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันค่ะฝากร้านกันอีกครั้งนะคะสำหรับรายการเรียนรู้ภาษาอังกฤษกับ VOA Thai นะคะครอบคลุมสาระน่ารู้เกี่ยวกับอเมริกาพร้อมคำศัพท์และไวยากรณ์ที่น่าสนใจติดตามกันได้ทุกเช้าวันอาทิตย์ที่ VOA Thai ค่ะ
Voice of America, VOA, Washington.
ไป
ครับมาอยู่ที่กรุงวอชิงตันนะครับเป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักแล้วก็อยากจะชวนให้มาดูไลฟ์ของเรานะครับเพราะว่าเป็นภาพเด็กคนหนึ่งที่
ค่ะ
photobomb หรือว่าซุ่มมาข้างหลังคุณพ่อนะครับแล้วก็แย่งซีน เด็กชายผู้นี้นะครับเป็นลูกชายของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐและกลายเป็นมีมดังบนโลกออนไลน์ในชั่วข้ามคืนนะครับเมื่อเขาขโมยซีนระหว่างที่พ่อกำลังขึ้นกล่าวในสภาด้วยประเด็นของอดีตประธานาธิบดีทรัมป์นั่นเองการขึ้นกล่าวต่อ ที่ประชุมของสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันจันทร์ของสสริพับลิกันจากรัฐเทนเนสซีจอห์นโรสเกี่ยวกับคดีของทรัมป์ถูกบดบังด้วยกายโรสบุตรชายของเขาที่นั่งอยู่ด้านหลังเขาและอยู่ในเฟรมภาพที่กำลังแถลงข่าวพอดีนะครับเด็กชายวัย6ขวบนี้ทำหน้าตายิ้มกว้างและแลบลิ้นปลิ้นตาสู้กล้องระหว่างที่สสผู้เป็นพ่อขึ้นกล่าวจนกลายเป็นขวัญใจชาวเน็ตอเมริกันในขณะนี้นะครับ หลังเหตุการณ์ไวรัลในรัฐสภาสหรัฐเกิดขึ้นนะครับสสผู้นี้ก็ได้โพสต์ผ่านสื่อ X ว่านี่คือสิ่งที่ผมได้รับเมื่อบอกกายลูกชายผมให้ยิ้มสู้กล้องให้น้องชายดูหน่อยครับ
ก็ ถือว่าน้องเขาก็ทำตามที่คุณพ่อเขาบอกนะคะ เพียงแต่ว่า ภาพที่ออกมาเนี่ยคือออกไปตาม การถ่ายทอดสดที่เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาตามเวลาสหรัฐก็เลยกลายเป็นมีมดังไปซะเลยนะคะเอาละค่ะส่งท้ายกันวันนี้นะคะ
ครับ
ไปที่สวนสัตว์อเมริกากันบ้างเขาบอก อยากจะสร้างการตระหนักรู้เรื่องความปลอดภัยในการตั้งแคมป์และปิกนิกตามอุทยาน
ครับ
แต่ว่ากลัวไม่สมจริง เลยใช้ตัวละครจริงแบบไม่มี stand-in ก็คือหมีในสวนสัตว์นี่แหละค่ะ โดยสวนสัตว์โอ๊กแลนด์แคลิฟอร์เนียซูนะคะจัดกิจกรรมประจำปี Bear Camp ต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาฉลองวันหมีดำแห่งชาติ คนที่มาเยือนสวนสัตว์ก็ตกอกตกใจนะคะได้ชมเหล่าหมีดำเข้าทำลายจุดตั้งแคมป์แต่คือเจ้าหน้าที่เขาเซตเอาไว้นะคะจำลองพื้นที่เอาไว้เพื่อให้เห็นว่าถ้าเกิดเหตุการณ์จริงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้น่ารักน่าชังแบบอย่างที่เห็นนี้อาจจะพังพินาศไปกว่านี้นะคะเขาก็บอกว่าอยากให้เห็นความสำคัญในการจัดกิจกรรมกลางแจ้งตามป่าเขาลำเนาไพรไม่อยากให้เผชิญหน้ากับหมีในป่าหรืออุทยานนะคะเขาบอกว่าความบาดหมางระหว่างคนกับหมีมักจะเกี่ยวข้องกับขยะและอาหารที่ไม่ได้ปิดถุงหรือภาชนะให้มิดชิดนั่นเองแล้วก็อย่าไปเข้าใกล้สัตว์ป่าชนิดนี้มากนักนะคะแล้วก็ใช้เวลาที่เหลือในการเพลิดเพลินกับธรรมชาติภายนอกอย่างปลอดภัยจะดีกว่านะคะ
อืม ครับคือหมีพวกนี้คือนักแสดงคือ
ใช่
มาเพื่อการแสดงนี้นะครับทำ
ใช่เป็นการแสดงอย่างหนึ่งแต่ดูจะอินมากนะคะเพราะว่า <laughs> เล่นจริงเจ็บจริงพังเต็นท์จริงๆด้วยนะคะ
ก็ทำให้คนเห็นภาพนะพอมีเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็ใช้
ใช่
หมีจริงๆเนี่ยเข้ามาแสดงภาพให้ดูคือเป็นการซ้อมเสมือนจริงว่างั้นเถอะนะ
คือใส่หุ่นก็คงจะไม่เนียนเท่านี้อันนี้คือเลยใช้หมีจริงๆจาก
อืม
สวนสัตว์ที่แคลิฟอร์เนียกันเลยนะคะ
ครับ
และที่จบไปค่ะคือข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันวันนี้ค่ะดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณและคุณรัตพลอ่อนสนิทผู้รายงานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ